ก็ยังอยู่นี่ตอน
แล้วติดต่อได้ไหม
สร้างกระแสหิวแสงที่ไปออกโหนกระแสก็บอกว่าเนี่ยขนหมดเกลี้ยงก็แต่ตาดูค่ะ นะกูไม่ได้เข้าข้างตักดุงกรกนกนะคะเพราะมันไม่ได้มาให้กูแดกค่ะวันนี้เราอยากจะมาพิสูจน์ เขาโทรมาหาฉันพี่ก็มันพูดเนี่ยมานอนอยู่โรงพยาบาล หนูเลิกทำเนี่ยหนูป่วยหนูนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย สายอะไรเนี่ยระยงระยางหมดเลย
แม่ลีน่าจังค่ะบุกพิสูจน์ถึงหน้าบ้านแม่ตั๊กนะคะพบรถหรูยังอยู่ค่ะจอดอยู่3คันไม่เชื่อว่าจะหลบเลี่ยงทรัพย์สินนะคะยังคงติดต่อกันได้อยู่ค่ะเผยว่าแม่ตั๊กกรกนกนะคะป่วยเป็นโรคเนื้องอกในมดลูกจากกรณีข่าวร้อนค่ะปมผู้เสียหายนะคะร้องแม่ตั๊กป๋าเบียร์ค่ะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเจ้าของร้านทองค่ะซื้อทองออนไลน์ไปนะคะแต่ว่านำไปขายไม่ได้บางคนนะคะได้ทองเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงตามที่โฆษณาบอกในไลฟ์ค่ะของบางอย่างนะคะก็บอกว่าทองแท้แต่พบว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ค่ะเรื่องราวนะคะเดือดระอุค่ะในรายการโหนกระแสนะคะมีการชำแหละขยี้เรื่องนี้ถึง5วันติดกันเลยทีเดียวในหลากหลายประเด็นนะคะทั้งเรื่องของทองซองแดงออมทองและยังมีในส่วนของเหล่าคนดังต่างๆนะคะที่เคยถูกจ้างไปไลฟ์ค่ะหากมีการตรวจสอบพบว่ามีความผิดจริงนะคะก็อาจจะโดนหางเลขไปด้วยโดยลูกค้าที่เป็นผู้เสียหายค่ะทางพิธีกรชื่อดังอย่างคุณเคนโดนะคะได้มีการนำทัพค่ะหอบหลักฐานเข้าแจ้งความเอาผิดนะคะแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ความผิดฐานฉ้อโกงและฉ้อโกงประชาชนค่ะซึ่งเป็นอาญาแผ่นดินนะคะไม่สามารถยอมความได้ทั้งนี้ค่ะในเรื่องอื่นนะคะอย่างเส้นทางการเงินค่ะที่จะต้องถูกตรวจสอบนะคะเพราะว่าเบื้องต้นทราบว่าเสี่ยงจะโดนข้อหาฟอกเงินนะคะและดูเหมือนจะหลบเลี่ยงภาษีด้วยหรือไม่เพราะรายได้ที่เธอนะคะทำธุรกิจมา5ปีที่มีการแจ้งนั้นรวมแล้วมีกำไรนะคะกว่า10ล้านซึ่งยังไม่เท่ากับราคารถหรูของเธอ1คันเลยด้วยซ้ำทั้งที่ไลฟ์สไตล์ในโซเชียลค่ะนอกจากจะชอบทำบุญแจกเงินนะคะเธอก็ยังมีบ้านหลายหลังมีรถหรูอีกเป็น10คันนะคะทำให้หลายคนค่ะจี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งตรวจสอบว่าเอาเงินจากไหนมาซื้อโดยหากมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วนะคะว่าได้มาจากการกระทำความผิดนอกจากจะติดคุกแล้วนะคะทั้งเงินและทรัพย์สินค่ะทั้งหมดเลยนะคะจะถูกอายัดทันทีขณะที่ในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเวลา 10 นาฬิกานะคะ28 กันยายนค่ะประชาชนยังหลั่งไหลกันไปนะคะขายทองคืนที่หน้าร้านทองของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์นะคะผู้เสียหายบางรายค่ะเผยว่าต้องการเงินคืนทุกบาททุกสตางค์นะคะถึงจะไม่ดำเนินคดีค่ะบรรยากาศหน้าร้านทองของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์นะคะมีประชาชนมานั่งรออยู่หน้าร้านกันอย่างเนืองแน่นค่ะนำทองที่เคยซื้อไปนะคะแล้วก็ของแถมต่างๆมาขายคืนค่ะซึ่งจากการสอบถามผู้เสียหายบางคนนะคะได้เปิดเผยว่า ได้มีการนำทองมาขายคืนในวันนี้ไม่ได้ราคาเต็มอย่างที่เคยซื้อเอาไว้ตั้งแต่แรกเขาให้เหตุผลว่าตนไม่มีของแถมกลับมาด้วยซึ่งตนก็ไม่ได้มีข้อโต้แย้งใดๆจึงยอมขายไปตามราคานั้นๆเพราะว่าเดินทางมาไกลรีบขายรีบกลับและผู้เสียหายอีกรายนะคะเปิดเผยว่าวันนี้ตนเดินทางมาตั้งแต่เช้ามาจากจังหวัดนนทบุรีเพื่อที่จะนำทองที่ซื้อมาขายคืนซึ่งทองที่ตนซื้อไปคือปี่เซียะที่เขาบอกว่ามีน้ำหนักทองอยู่ที่ 99.99% แต่ดูจากลักษณะแล้วน่าจะไม่ถึงตนจึงรีบมาขายคืนและเมื่อนักข่าวได้ถามนะคะว่าทำไมถึงเชื่อใจนะคะว่าทองที่เขาเอามาไลฟ์ขายในออนไลน์ค่ะเป็นทองจริงผู้เสียหายนะคะบอกว่าด้วยความที่ตนเป็น FC แล้วก็เชื่อใจศรัทธาในตัวของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เพราะเห็นว่าเขาช่วยเหลือสังคมเยอะจึงไม่คิดว่าเขาจะมาหลอกลวง FC ตนจึงได้ตัดสินใจซื้อไปและตนจะไม่ดำเนินคดีกับเขาถ้าเกิดว่าตนได้เงินคืนทุกบาทสุดท้ายนี้นะคะก็ยังมีคนหลั่งไหลค่ะเอาทองไปคืนกันที่ร้านนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะอีกหลายวันนะคะถึงจะขายทองคืนได้ครบทุกคนค่ะท่านผู้ชมและในส่วนของผู้เสียหายที่จะต้องการดำเนินคดีกับแม่ตั๊กและป๋าเบียร์นะคะก็ยังคงยืนยันค่ะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะในเวลาต่อมาค่ะเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะอย่างคุณลีน่าจังค่ะอีกคนหนึ่งที่เคยมีภาพร่วมเฟรมนะคะไลฟ์สดกันกับแม่ตั๊กค่ะจู่ๆก็ได้โผล่นะคะบุกไปที่หน้าบ้านค่ะเพราะว่าอยากจะไปพิสูจน์นะคะที่มีข่าวลือเปล่าๆว่าแม่ตั๊กนั้นขนรถหรูค่ะหนีออกจากหมู่บ้านไปหมดแล้วนะคะว่าเป็นจริงหรือไม่สืบเนื่องมาจากกรณีที่มีข่าวลือออกมานั่นเองนะคะอย่างเพจบิ๊กเกรียนนะคะที่ได้มีการโพสต์แฉเรื่องนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นโพสต์ที่บอกว่าภาวนาอย่าล่องหนแมคลาเรน 720S Spider มีแค่ 40 คันบนโลกนี้ 1 คันเป็นของตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรหลบอย่างไรก็หาเจอและยังมีอีกโพสต์นะคะที่เป็นภาพค่ะเหมือนคนในหมู่บ้านนะคะถ่ายเอาไว้ได้นะคะโดยถูกสงสัยว่าเป็นช่วงที่มีการแอบขนรถหรูออกจากบ้านค่ะซึ่งรายละเอียดในโพสต์นะคะเพจบิ๊กเกรียนค่ะได้ระบุว่ารถหรูอวดโชว์ถูกขนย้ายออกจากบ้านพักพอตกเป็นกระแสข่าวกุนซือสั่งให้ขนย้ายรถหรูออกจากบ้านตอนตี 4จากบ้านเลขที่ 7X ซอยรามอินทรา65 หมู่บ้านเลิศอุบลปัจจุบันเหลือรถจอดอยู่แค่ 3 คัน 1 เลยคือรถปอร์เช่ 2 เลยคือเอาผาดสีดำเมียใช้และ 3 รถเก๋งซุปเปอร์คาร์สีแดงผัวใช้คลุมผ้าเอาไว้และดูเหมือนว่ารถที่ถูกจับตามากที่สุดค่ะท่านผู้ชมน่าจะเป็น McLaren 720S Spider นะคะที่ราคานะคะอยู่ราวๆ 30-40 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะอีกทั้งในโลกออนไลน์นะคะก็ยังมีคนตาดีค่ะเห็นรถ McLaren 720S Spider นะคะกำลังถูกขนย้ายไปที่ไหนสักแห่งค่ะโดยเจ้าของคลิปนะคะได้ตั้งคำถามว่าใช่คันของแม่ตั๊กหรือไม่นะคะมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะที่ใช้ชื่อว่าคุณอ้วนเล่าเรื่องผีค่ะได้ลงสตอรี่คลิปนี้เอาไว้นะคะและระบุว่าใช่ใช่ไหม และจากกระแสข่าวลือนะคะที่ว่าแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ค่ะได้ขนย้ายรถสปอร์ตหรูจำนวนหลายคันนะคะออกจากบ้านภายในซอยรามอินทรา65 แยก 2-4 นะคะแขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพนั้นมีรายงานว่าวันนี้นะคะ 28 กันยายนค่ะเมื่อไปตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าวนะคะพบเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นค่ะสูง 2 ชั้นเนื้อที่ประมาณ 300 ตารางวาค่ะภายในลานจอดรถนะคะมีรถจอดอยู่ 3 คันจริงๆค่ะเป็นรถเอาผาดนะคะสีขาว 1 คันและรถพอร์ชค่ะสีส้ม 1 คันนะคะส่วนอีกคันค่ะเป็นรถสปอร์ตไม่ทราบยี่ห้อนะคะมีผ้าคลุมฝุ่นปิดเอาไว้อยู่ค่ะ ภายในบ้านก็ปิดเงียบนะคะ ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านนะคะ ได้มีการเล่าว่าก่อนหน้านี้ค่ะบ้านหลังดังกล่าวของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์จะมีรถยุโรปค่ะรถสปอร์ตหรูนะคะจอดอยู่นับ10คันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้มีการเช่าที่ดินใกล้เคียงกับบ้านนะคะ เพื่อจอดรถอีกหลายคันค่ะ ทั้งนี้ค่ะหลังมีข่าวนะคะ ก็มีการทยอยค่ะเอารถออกไปตั้งแต่ในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 27 นะคะต่อเนื่องจนถึงเช้ามืดของวันที่ 28 กันยายนนะคะ ก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ ในเวลาต่อมาค่ะประมาณเที่ยงค่ะท่านผู้ชมค่ะแม่ลีน่าจังนะคะ ได้เดินทางค่ะมาที่บ้านของแม่ตั๊กนะคะ เพื่อพิสูจน์ว่ารถเนี่ยได้มีการขนย้ายออกไปจริงหรือไม่โดยทันทีนะคะ ที่แม่ลีน่าจังได้เดินไปที่ประตูบ้าน ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ ว่าวันนี้เดินทางมาดูด้วยตาของตัวเองเห็นว่ารถยังคงจอดอยู่ที่บ้านแสดงว่าตั๊กก็ไม่ได้หนีไปไหนนี่ แต่กลับมีสื่อสังคมออนไลน์ตีข่าวว่าคนรถเกลี้ยงบ้านแล้วทางที่ความจริงเนี่ยยังมีรถจอดอยู่ ตนไม่ได้เข้าข้างตั๊กนะเพราะว่าเขาไม่ได้มาให้เงินหรือว่าให้ของอะไรตนทาน แต่ตนดันเป็นผู้ที่ถูกประชาชนด่าทอว่าไปร่วมกับตั๊กหลอกลวงให้มาซื้อทองทั้งที่ตนไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ความจริงแล้วมาเห็นกับตาก็เห็นว่ายังมีรถจอดอยู่ไม่ได้เป็นเหมือนที่ข่าวสื่อสังคมออนไลน์เขาไปลงลีน่าจังนะคะก็ยังได้กล่าวอีกค่ะว่าเมื่อ2วันก่อนตนป่วยเป็นซึมเศร้าตั๊กได้โทรศัพท์มาหาตนด้วยความสงสาร เพราะเห็นว่าตนเนี่ยไม่มีกินนะคะ ไม่มีรายได้บอกว่าจะส่งของกินมาให้ ตนจึงได้ตอบกลับไปว่าไม่ต้องเพราะว่ามันดึกแล้วในขณะที่แม่ตั๊กนะคะ ก็บอกกับตนว่าแม่ไม่ต้องปกป้องหนูนะ เดี๋ยวพวกเขาก็ด่าแม่หนูเลิกทำธุรกิจแล้วหนูเลิกทำเพราะว่าป่วยนอนสายระยงระยางแม่รู้หรือเปล่า รายการดังเนี่ยให้เลขาโทรมาหาหนู3วันติด เพื่อให้ไปออกรายการจากนั้นนะคะคุณลีน่าจังก็เลยบอกกลับไปว่าอย่าไปออกนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะเจ๊งตั้งหลายร้อยล้านจะถูกยึดทรัพย์หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ยังไม่เข็ดอีกหรอ ในขณะที่คุณตั๊กก็ตอบกลับมาว่า แต่อย่างน้อยหนูก็ได้พิสูจน์ว่าทองหนูมันไม่ปลอม ซึ่งคุณลีน่าจังนะคะ ก็ได้บอกกับสื่อมวลชนว่ามันยังคิดอย่างนี้อีก ตนบอกว่าทีหลังเนี่ยก็ไม่ต้องไปช่วยคนอื่นมันเนรคุณ โดยแม่ลีน่าจังนะคะยังบอกอีกว่าทราบว่าคุณตั๊กนะคะ ป่วยเป็นโรคเนื้องอกในมดลูก ทั้งนี้ตนก็ได้แต่ด่าตั๊กไปนะคะ ให้ไปชดใช้ค่ะรับซื้อทองมานะคะ ทั้งนี้ตนก็ได้แต่ด่าตั๊กให้ไปชดใช้รับซื้อทองมา พอเวลาไปขึ้นศาลท่านจะได้เมตตารอลงอาญาว่าได้ชดใช้เยียวยาให้ผู้เสียหายแล้ว เมื่อถามเกี่ยวกับรถที่มีจำนวน 10 คันที่ทยอยออกไปแล้วนั้นนะคะลีน่าจังได้กล่าวว่าตั๊กเป็นคนขี้อวดอยากจะมีรถตู้เล็กซัสเหมือนอดีตนายก เพราะด้วยความอยากอวดร่ำอวดรวยจึงได้ซวยแบบนี้ แต่ตนเชื่อว่าตั๊กไม่ได้มีการหลบเลี่ยงทรัพย์สินและก็ถ่ายเททรัพย์สินเพราะว่ายังได้คุยยังติดต่อกันได้อยู่
อันเนี้ยก็ลูกจ้างเขาขับไปส่งฉันที่บ้านสีส้มเนี่ย ก็ยังอยู่มันยังไม่ได้หนีไปไหน แล้วทำไมไป ฮะ บิเกียนตอนคุณเนี่ยไปหมดเบนแล้วตอนแหละ แล้วก็บอกว่าเนี่ยอีเพจหนึ่งที่ไปออกโหนกระแสก็บอกว่าเนี่ยขนหมดเกลี้ยงก็มาแหกตาดูค่ะก่อนจะโพสอะไรนะกูไม่ได้เข้าข้างตักดุงกรกนกนะคะเพราะมันไม่ได้มาให้กูแดกค่ะมันไม่เคยโทรหากู2 ปีกว่าไม่เคยจ้างกูทำงานนะกูอยู่แบบอดอยากค่ะแก่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็วันนี้เราอยากจะมาพิสูจน์เพราะว่าพวกมึงก็ไปกล่าวหากูไปด่ากูทั้งประเทศเลยบอกว่าอีนี่มันร่วมกับตักกรกนกไปหลอกลวงคนผู้เสียหายซื้อทองฉันก็เลยมาดูว่าตั๊กเนี่ยมันขนเอาไปหมดเพราะเราเคยมาบ้านนี้ครั้งหนึ่งตอนที่เขาจ้างฉันมาเยี่ยมบ้านเขาอะพี่เราไม่ได้จ้างฉันไปไลฟ์ขายของแล้วพาฉันไปดูร้านทองพาฉันไปดูโกดังมันขายเก็บ โปรตีนอ่ะ เป็นล้านล้านกล่องเลยอ่ะแล้วก็พาไปบ้านมันสวยมี chandelier แล้วก็มีพนักงานอ่ะที่ทีมรีวิวอ่ะตั้ง8 คนแล้วก็พามาบ้านนี้ไปดูห้องนอนมันที่มีกระเป๋า ฉันก็เลยมาดูว่าไอ้ตั๊กมันหนีจริงป่ะก็ยังอยู่นี่ตอน
แล้วติดต่อได้ไหมครับ
สร้างกระแสหิวแสง
แล้วตัวพี่ลีน่าจังติดต่อได้ไหมครับ คุณตั๊ก
เขาโทรมาหาฉันพี่
อ่า
2 วันก่อนฉันนอนอยู่บนเตียงเพราะฉันร้องไห้จนไม่สบายร้องไห้3 วันจนป่วยซึมเศร้ามันก็โทรมาแม่ แม่เห็นหนูเห็นแม่ร้องไห้ไม่มีข้าวกินหนูจะให้คนเอาข้าวมาไม่ต้อง3 ทุ่มแล้วกูอยู่คนเดียวเดี๋ยวมันมาปล้นกูมาฆ่ากูกูมีแกงอยู่ในตู้เย็นกูแตกไม่ลงกูไม่สบายกูร้องไห้ เขาก็เลยบอกว่าแม่แม่ไม่ต้องปกป้องหนูนะเดี๋ยวพวกเขาก็ด่าแม่แล้วแม่ก็ร้องไห้อีกเขาพูดอย่างนี้แม่หนูไม่ทำธุรกิจแล้วหนูเลิกทำเนี่ยหนูป่วยหนูนอนโรงพยาบาลเนี่ย สายอะไรเนี่ยระยงระยางหมดเลยแม่รู้หรือเปล่าไอ้พี่หนุ่มโหนกระแสให้เลขาเขาชื่อคุณโรสอ่ะโทรมาตื้อหนู3 วันแล้วขอร้องให้หนูไปออกโหนกระแส แม่บอกมึงอย่าไปออกมึงเห็นไหมเนี่ยมึงตายเนี่ยมึงจะต้องติดคุกมึงจะเจ๊งตั้งหลายร้อยล้านนะจะถูกยึดทรัพย์หรือเปล่ามึงยังไม่เข็ดเหรอบอกแม่แต่อย่างน้อยหนูก็ได้พิสูจน์นะว่าทองหนูไม่ปลอมมันยังคิดอย่างเงี้ยอีตั๊กเนี่ย แล้วฉันบอกมึงไม่ต้องไปช่วยเหลือใครอีกนะมึงโดนเนี่ยละคุณหมดมานี่ไงป๋าเบียร์เขาก็บอกว่าไม่ห้ามหนูช่วยแต่หนูว่าชอบไปช่วยคนบอกผัวมันก็ห้าม ฉันก็บอกว่าอีเด็กสองคนนั้นน่ะถ้ามึงไม่แจ้งก็ไม่มีคนแจ้งหรอกขี้เลยจะตายห่า
โทษนะครับ
มันเปิด speakerphone ไงแล้วก็มีเสียงผู้ชายหัวเราะแต่ฉันไม่รู้ว่าเป็นใคร
โทษนะครับ
มันไม่ได้ video call มันโทรมาหาเราเรานอนอยู่บนเตียงฉันไม่เคยโทรไปหามัน
พี่ลีน่าเห็นเมื่อกี้พูดว่าตัวคุณตั๊กเนี่ยตอนนี้ป่วยอยู่นะฮะ
ก็มันพูดเนี่ยมานอนอยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลที่หายไปไม่ได้ออกสื่อเลยเนี่ยเพราะว่าป่วย
นอนอยู่โรงพยาบาลป่วยแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ป่วยด้วยโรคอะไรทราบไหม
นะ คือตอนนั้นเนี่ยฉันน่ะคนแก่กลางคืนนอนไม่หลับก่อนที่จะเป็นข่าวดังฉันก็ถ่ายติ๊ก
ทั้งนี้นะคะเรื่องการป่วยเป็นโรคเนื้องอกในมดลูกของแม่ตั๊กนะคะที่แม่ลีน่าจังได้พูดถึงค่ะแล้วบอกว่าเพิ่งจะเห็นคลิปดังกล่าวนะคะถูกแชร์ลงในโซเชียลค่ะซึ่งนั่นเป็นคลิปที่เคยลงเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาหรือไม่นะคะเนื่องจากว่าแม่ตั๊กค่ะเคยอัปเดตเอาไว้นะคะว่าเธอกำลังต่อสู้กับโรคไทรอยด์และโรคเนื้องอกมดลูกค่ะถ้าหากเป็นคลิปนี้นะคะน่าจะไม่ใช่ปัจจุบันค่ะเพราะว่าได้ถูกลงเอาไว้ตั้งแต่ต้นเดือนก่อนที่จะไปออกรายการโหนกระแสอย่างไรก็ตามค่ะทุกคนก็น่าจะพอทราบกันนะคะว่ารถบ้านแม่ตั๊กนะคะไม่ได้มีแค่3คันเท่านั้นเนื่องจากว่าเจ้าตัวค่ะเคยลงคอนเทนต์นะคะอัปเดตเรื่องรถใหม่อยู่บ่อยครั้งค่ะซึ่งก็มีรถหรูนะคะมากกว่า9คันเลยทีเดียวแล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้รถหรูนะคะที่อยู่ในคลิปค่ะที่มีคนแชร์ไปอย่างมากมายนะคะว่ากำลังถูกขนย้ายนั้นจะใช่รถแม่ตั๊กหรือไม่และเรื่องคดีจะเป็นในทิศทางไหนต่อนะคะก็ต้องรอติดตามทาง TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ